สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 18 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม กับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม วันนี้เชฟหนุ่มลงคลิปให้ช้าหน่อยนะครับผมต้องขอโทษขออภัย พอดีวันนี้เชฟหนุ่มตัดสับปะรดเข้าโรงงานนะครับ ยุ่งมากครับผม ก็เพิ่งจะว่างครับผม ครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม กด Subscribe ให้เชฟหนุ่มนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มนะครับผม ครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ไลน์นะครับ อุ้ย ไลน์087นะครับผม 9665605 นะครับผม ฟรีนะครับ ในกลุ่มไลน์มีแนวทางวางให้หลายแนวทางนะครับผม สำหรับผลฮานอยของวันที่ 17 นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0237 วิ่งลูกที่ 3 นะครับผม เฉพาะกิจออก 693 กับ 08 ก็ 0 ก็มา 3 ก็มาใครวิ่งรูด 3 เข้านะครับผม เข้าแต่ตัววิ่งรูดเนาะ มี 3 9 9ไอ้38 83 มันออก 93 แล้วก็ 0 เด่น 0 เข้านะครับ พิเศษออก 831 กับ 51 3 ก็มาครับ ใครวิ่งใครรูดก็มานะครับ 3 นะครับผม สำหรับรอบปกตินะครับผมออก 936 กับ 05 นี่ครับเข้าแล้วครับผม 36 แล้วก็ 05 นะครับผม ส่วนรอบ VIP ออก 002 กับ 36 36 มา 2 รอบนะครับ แล้วก็ 02 นะครับผม 3 มา 4 รอบเลย 1 2 3 4 เลย แล้วก็ 02 เนาะ 3 ตัวให้ 302 มันออก 002 ดูเกือบแตกครับผม 3 ตัวเนาะ ครับผมตามต่อครับผมวันนี้วันที่ 18 นะครับผมตามกันต่อ ช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ลมแรงครับผม วันนี้วันที่ 18 นะครับ เดือน 5 นะครับผม ปี 68 นะครับ ฮานอย วันนี้นะครับผม รวม 4 น้อยนะครับ เด่นนะครับผม เด่นที่วันนี้เด่นที่ไปไหนแล้ว ตัวที่เชฟหนุ่มคำนวณไว้ เด่นที่2นะครับผม เด่นที่2 3 4แล้วก็7นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วันนี้วิ่งลูดที่3อีกนะครับ3ยังมาอยู่ จับชุดนะครับผม2 3 2 4 2 5แล้วก็2 6นะครับ3 4 3 5 3 6แล้วก็3 7นะครับ4 6 4 7 4 8แล้วก็4 9นะครับผม สำหรับ7นะครับผม75นะครับผม76 78แล้วก็79นะครับ ชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะเป็น22นะครับผม33 4 4แล้วก็77นะครับ ชุด3ตัวของเรา ก็จัดไปที่7 3 4นะครับผม4 2 3 3 2 7แล้วก็2 4 5 2 4 5เนาะ ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางของวันที่18นะครับผม วันนี้ วิ่งลู่ที่3 กับ 4 นะครับ เน้น 3 กับ 4 ชุดงบน้อยครับ 2 3 ไม่ได้ให้ในกลุ่มไลน์หลายวันแล้ว 2 3 3 4 4 7 แล้วก็ 7 8 นะครับผม อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ชุดสีที่ทำน้ำเงินให้ทำสีเขียวให้ ชุด 3 ตัวนะครับ 7 3 4 แล้วก็ 4 2 3 ชุดเบิ้ลนะครับผม 3 3 กับ 4 4 นะครับ ใครที่อยากจับชุด3ตัวเองนะครับผมก็สามารถเอาตัวข้างบนนี้มาจับเองกันได้นะครับ3ตัวนี้4ตัวนี้ครับผมจับชุดเป็นชุด3ตัวนะครับ หรือใครไม่ชอบไม่จับก็เอาตามเชฟหนุ่มที่เชฟหนุ่มจับให้ก็ได้นะครับผม ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่ 18 นะครับ อีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกด Subscribe ให้เชฟหนุ่มนะครับ เพิ่มการมองเห็นเนาะสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์ก็ 087 นะครับผม 966 5605 นะครับฟรีนะครับผมทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมช่วงนี้เชฟหนุ่มยังไม่มีเวลาทำน้ำพริกกากหมูเลย โอเคครับ ขอให้เฮงๆปังๆกับวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ